สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับยายดาวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพามาชิมน้ำแข็งใสประจวบนะคะ ทุกคน ขายในปิ่นทองแลนด์นะคะ หมู่บ้านยายดาวค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ
คืออะไรอ่ะแม่
อันนี้คือวุ้นมะพร้าวลูก
อันนี้วุ้นมะพร้าว
เอาวุ้นมะพร้าวสีด้วย
อันนี้คือไส้เขานะคะ ทุกคน มีเฉาก๊วยจะหมดแล้วค่ะ
วุ้นมะพร้าวสีด้วย
ขนมปัง อันนี้อีหยังบ้าป่า
อันนี้มันมัน
อันนี้มันเชื่อมนะคะ ป้าขายสิบบาทเองนะคะ ทุกคน วุ้นค่ะ
บ้านบ้านน้อง
ใส่ไส้แล้วนะคะ
เชื่อม
เนี่ยใส่น้ำเชื่อมค่ะ
ก็จะเปิดเครื่องแล้ว
ป้าจะเปิดเครื่อง ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวก้อนใหญ่ไปนี่แหละ
<laughs> มันเป็นหูลงเลยแบบปะ
ก็ไม่ถนัดเนาะเออใช่เป็น
อ๋อน่ะ เปิดใส่ที่ลูกป่าเนี่ย เรียบร้อย
อันนี้ของปื้มนะ ปื้มก่อน
อืม
ถ้าหนูเสียใจ
อืม
อ๋ออ๋อครับ ก็จะงาม
อันนี้ อันนี้ของเพิ่มนะคะ
เดี๋ยวแรงแงง
เฮ้ยหนูเอาน้ำนี้ผู้ผิด
ฮะ น้ำสับปะรดเหรอ
น้ำ
แล้วไม่ได้
ยึดเงินนะ
นิดนึง <laughs> มีนิดนึงด้วยนะ
แล้วก็น้ำเขียวใช่ไหม แล้วก็น้ำเขียวล้อมรอบใช่ไหม
ครับ
ตามใจลูกค้านะคะ
ตามใจลูกค้า เฮ้ย นี่มันใช่น้ำเขียวไหมไม่ใช่
บูฮาวายป่ะ
อืมบูฮาวายบูฮาวาย อืม ได้สามสีเลยทีนี้ปื้มเอ้ย นี่ แล้วตามด้วยน
ใส่นม
ม
เรียบร้อยของปื้มนะคะ ป้าเจ้าถืออันนี้ก่อน เดี๋ยวให้ป้าจวบถือก่อนลูกเดี๋ยวแม่ขอเป็นธรรมดาแป๊บหนึ่ง
ครับ
เออใส่ถุงป่ะนะ
มา
เป็นจักบาทแล้วเนาะน้ำแดงนะจ๊ะ ป้าขายทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนกับข้าวก็ขายค่ะ น้ำแดงนมพ่อ อันนี้ของยายดาวนะคะ อืม อร่อย ร้อนๆมาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน เรียบร้อยจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ นี่นะคะทุกคนหน้าตาของมันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สิบบาทนะคะ
นี่ครั บแม่
ขนมปังเฉาก๊วยค่ะ น้ำแข็งเป็นก้อนมันจะละลายนะคะ คลายร้อนค่ะทุกคนมามาวันนี้เราพามาชิม
ทำไมอ่ะ แม่ไม่พูดกับหนู
น้ำแข็งใสค่ะ ในของปื้มนะคะ ละลายหมดแล้วค่ะทุกคน ดู จ๊บจ๊บนี่ค่ะ นั่งกินกันนะคะ ไหนคนไส้ขึ้นมาสิ นี่ค่ะ ดับร้อนนะคะ ดับร้อนค่ะ เอามาฝากทุกคนค่ะ อืม
เจ๊มา
อร่อย